สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเนี่ยผมหน้ามันจะมีรอยแดงเพราะมันเหมือนมันลอกอะครับเหมือนมันแห้งๆอะครับไม่รู้มีวิธีอะไรแบบช่วยช่วยช่วยผมได้หรือเปล่าคุณหมอ
อ๋อ อ๋อในส่วนของการที่ผิวเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยครับก็จะมีอ่าในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นเข้าไปนะครับมีจะมีวิธีการนะครับอ่าเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
ครับ อ๋อ อ่า ได้ครับ ได้ครับ
อ่าตัวของทิชชู่เราเนี่ยมีความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่แล้วครับก็
ครับครับ
นี้จะมา ลงผิวเลยนะฮะอันนี้ลงผิวได้เลยนะฮะโอ้ผิวนี่มาแล้วฮะเริ่มเริ่ม ตอนแรกขาดน้ำใช่ไหมฮะขาดความชุ่ม
คือผมผิวแห้งขาดน้ำคุณหมอก็เลย
เปียกเปียกแล้วฮะตอนนี้เปียกแล้วฮะ
อ๋อ
นี่ฮะนี่นี่มามา เข้าเลยฮะ ตามนี้อ่าตรงไหนตรงไหนยังขาดความชุ่มชื้นอยู่ไหมฮะ
ช่วงหน้าช่วงอะไรพวกเนี้ย
ช่วงหน้าช่วง
สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่คะ ทำอะไรกันอยู่คะ
คุณหมอสวัสดีครับเอ้า
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่เขาคุณหมอแล้วคุณ
ค่ะ นี่
ผม
ช่างประปา
ช่างประปาฮะ
ช่างประปา
ครับ
อ๋อโอ้โหนี่แล้วมานั่งเช็ดตัวอะไรผมเนี่ย
ทำอะไร
อ่าก็
ผมมาคือผมจะมาหาหมอเพราะว่าผิวผมแห้งเขาก็เลยเช็ดตัวให้ผมฮะ
อ๋อขอโทษครับผมไม่ทราบครับ